เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ใช่ค่ะ
สิบหก สิบ หก นั้นเอาไว้ในใจ
ครับ ข้อต่อไปอะไรลูก เก้าบวกสี่
อุ้งตีน
เอาเก้าไว้ในใจแล้วก็มาสี่นิ้ว
อุ้งตีนหน่อยก่อน
เก้าเดิน ทำไม
ครับ
สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสาม
ครับ
สิบสามแน่
สิบสามครับ เขียนเลยลูก
เห็นไหมอันนี้โอ้ย เอาเจ็ด ในใจกันนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว
ยกมาสี่ได้ไหม
ไม่ ก็นั้นทำไปแล้ว
<laughs>
เอา เอาเจ็ดไว้เลยจ้ะ มาห้านิ้ว แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ครับ
นั้น ขออันนี้ได้อะไร
แปดบวกเก้าทำไงคะ
เอาเก้าไว้ในใจ แปดนิ้ว
ครับ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ด อืม น้องจะติดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ จะเสร็จอยู่แล้ว
อีกหน้าเดียว
ใช่แล้วอ่ะแล้วสู้ๆ
ไอ้ต่อหน้ารอได้น่ะ
<laughs> อีกสองหน้ากับนิดนึงแล้วนิดเดียวแล้วเหรอ
อันนี้ด้วย
ใช่ เอาข้อต่อไปเลยค่ะ สามบวกแปดทำยังไงดีคะ สามบวกแปดทำยังไงลูก
สามบวกแปด
เอาอะไรไว้ในใจ
เอาแปดไว้ในใจแล้วก็มาสามนิ้ว
ค่ะ
เก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดอัน อุ้ย อันนี้ แปด แปดเอาแปดไว้ในใจมาเจ็ดนิ้ว เสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ครับ
หนึ่ง เอากุญแจครับ
เดี๋ยวลมพัดหนังสือน้องอะลูกเดี๋ยวมันปลิว
นี้ สี่บวกเก้า เอาเก้าไว้ในใจ ก็มาสี่นิ้ว
เห็นไหมมันปลิว อ่ะก็เลยวางไว้ก่อน
ครับ เอาเก้าไว้ในใจวันนั้นก็มาสี่นิ้ว สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสาม เอาเจ็ดไว้ในใจ มาหกนิ้ว